วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ สตาร์ดัส ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox นะครับ map ของ All Star Tower Defense นะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับในวิดีโอนี้นะผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็สรุปอัปเดตนะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นมินิอัปเดตนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีตัวของ skin ซุยตรงนี้นะครับ After เนี่ยที่มี skin เนี่ยหลังจากที่เราเข้าเกมปุ๊บเราจะได้ตัวละครมันมาเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับเป็นตัวละครหกดาวนะครับอ่านี่ฮะก็เราตอนแรกมันเป็น skin ใช่ไหมนะคราวนี้มันเป็นตัวให้เราแล้วนะครับไม่มี skin อีกต่อไปนะในนี้นะครับไม่มีแล้วนะเป็นตัวละครเลยนะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันก่อนนะครับผมสำหรับโค้ดเนี่ยนะครับเราต้อง on นะครับในเซิร์ฟนะครับ All Star หรือเล่นเนี่ยให้ครบยี่สิบนาทีนะครับถึงแม้ว่าเราจะออกนะครับมันก็ยังนับเวลาต่อนะครับซึ่งโค้ดนั้นก็คือโค้ดนี้นะครับชื่อโค้ดว่า new star pass นะครับมาที่นี่ครับผม setting แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะครับนี่ฮะมันต้องใช้อีกสิบเก้านาทีนะครับของผมถึงจะสามารถ redeem ได้ซึ่งถ้าเราใส่โค้ดไปแล้วนะครับเราจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ สตาร์ดัส นะครับครั้งนี้เราจะไม่ได้เพชรนะแต่ว่าจะได้เป็น สตาร์ดัส หนึ่งร้อยห้าสิบเลยซึ่งก็เรียกว่าเยอะพอสมควรนะครับ roll ได้ประมาณสี่ roll นะครับผมก็คือสี่สิบอ่าสี่สิบอันก็โอ้สี่สิบตัวก็น่าจะได้ตัวละคร สตาร์ดัส กันหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ดวงคนนะครับทุกคนก็อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับนี่ครับโค้ดนี้นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวของอัปเดตนี้มันนั้นนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ผมอยู่ที่โลกที่หนึ่งนะครับอ่าโลกที่หนึ่งนะมันอ่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของ Infinite หรืออะไรงี้นะครับเนี่ย Alien Boss ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะได้โบลอสเจ็ดดาวก็มาเล่นได้นะครับให้ครบยี่สิบครั้งนะฮะเอ่อ Tower Mode ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับอ่าดูซิว่าออฟมีอะไรออฟใหม่ไหมนะครับออฟใหม่นะไม่น่าจะมีนะคือผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะน่าจะเหมือนเดิมหมดนะครับออฟ นะฮะตรงนี้ใครอยากได้ออฟเนี่ยตอนนี้คือเราต้อง craft อย่างเดียวแล้วนะเราต้องเล่นโหมดนั่นแหละเราไม่สามารถใช้เพชรในการซื้อได้นะครับมันก็เป็นได้สักพักแล้วนะฮะเป็นได้สักพักแล้วนี่ฮะ นี่คือออฟทั้งหมดนะครับไม่มีออฟใหม่นะครับทุกคนคราวนี้นะครับผม Star Pass นะครับมาใหม่นะครับเรามาดูกันว่า Star Pass นั้นมีอะไรกันบ้างครับอย่างอันแรกเลยครับอย่างตัวละครนี้เอ่อตัวละครนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าน่าจะมี อี โว นะครับก็เป็น Star Pass ระดับ Ultra นะครับอ่าอันนี้นะครับ tier หนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับใครรู้จากตัวอะไรคอมเมนต์ทีนะครับแล้วก็ ต่อมาเลื่อนขึ้นไปนะครับโอเค tier ที่ยี่สิบมีแค่ตัวละคร อี เอ็กซ์ พี เนาะขึ้นไปครับนี่ครับผม Source Train นะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครจากเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้ชื่อซอสนะครับ tier ที่ยี่สิบเก้านะครับก็คืออีกประมาณกี่วันนะถึงจะปลดล็อก tier เนี่ยโอ้โหไม่ไม่เขียนบอกปะนี่นะครับอีกโอ้โหหนึ่งร้อยสี่สิบชั่วโมงถึงจะปลดล็อกนะครับต่อมาตัวละครต่อไปเอ่อมันอยู่ตรงไหนนะอันนี้แคปซูลครับนี่เลยอะไรอ่ะอย่าบอกว่าเป็นในนี่นะ เป็นลุงไอ้นั่นป่ะครับลุง อ่าในผมผมเคยดูอยู่อะที่มันลุงพลังพลังเวทได้นะครับเออนะแต่เจอสาวสวยน่ารักแต่ว่าลุงนี่ก็น้าสิเออนะครับต่อมาก็จะเป็นนี่เลยอะไรอ่ะเหมือนหูเต่าเลยอะผมไม่รู้ตัวอะไรมันมันคือไอ้นี่ป่ะ ไอควีนไอเขาเรียกแอดเดรสหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับเนี่ยอ่าอยู่ที่ tier ที่อ่าหกห้านะครับต่อมาก็เป็นเบลนะครับเบลคาเนล tier ที่เจ็ดสิบห้านะครับเบลคาเนลนะฮะต่อมาก็จะเป็นตัวอะไรอีกเอ่ยอืมไม่มีออฟอีโวหรอนี่ไงกันโทเค็นซึ่งไอโทเค็นอันเนี้ยนะครับไอชิ้นส่วน อีโวเนี่ยนะครับมันเป็นชิ้นส่วน อีโว ของตัวนี้นะเออที่เขาเขียนบอกนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่า อีโว แล้วมันจะเก่งไหมที่ข้างล่างสุดขวาสุดเนี่ยน่าจะเป็นร่างของอ่าห้าดาวแหละนะครับถ้าเรา อีโว จะเป็นร่างของหกดาวต่อมาครับ tier ที่เก้าสิบสองเนี่ยเป็น question mark นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น off evo หรือเปล่าของเบลคาเนลเอ๊ะก็ไม่แน่เดี๋ยวรอดูกันแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ tier สุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยเฮ้ย เอเรนเยเกอร์ The Founder ครับยูมี กับเอเรน ร่างดูมอันนี้โห ผมบอกแล้วสองตัวนี้ต้อง combo กันแน่นอน หรือเปล่า ต้องรอติดตามดูเอ้ยโอ้โหไททันนะทุกคนเจ็ดดาวเรียกได้ว่าอ่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยน่าจะจ่อยเลยนะครับแต่ซีซั่นที่แล้วตัวละครก็เก่งนะเออพวกปู่ยามะแต่ว่าทุกคนน่าจะไม่ค่อยชอบกันนะครับอันนี้ก็น่าจะน่าตื่นเต้นนะครับอีกนานเลยครับกว่าจะ ปลดปลดล็อก tier ที่หนึ่งร้อยนะครับก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับอ่าก็ได้เวลา เอ เอฟ เค Farm Star Pass กันแล้วนะครับผม อันนี้คือทั้งหมดของ Star Pass นะครับต่อมาครับตัวละครที่สามารถ Evo ได้ครับผมชื่อว่า Doctor นี่เลยครับผม Evo นี่ นี่ต้องใช้โอ้โห ต้องใช้ห้าตัวเลยเหรอเนี่ยถึงจะเป็นร่างของหกดาวนะครับก็เป็นทาฟังก้าดีลอนั่นเองนะครับ ด็อกเตอร์ฮาร์ดนะครับผมอ่านี่เป็นร่างของห้าดาวเป็นหกดาวนะครับต่อมาครับชื่อว่าลัคกี้กีนนะครับตัวละครนี้รอกันนานมากนะครับรอกันนานมากกว่าจะมานะครับสรุปมันก็มาแล้วนั่นก็คือตัวของอ่ามันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับจากแบ็คโคเวอร์นะครับก็อีโวไปร่างนี้เลยนะครับรอนานมากตัวละครนี้กว่าจะมานะครับสรุปมันก็มาแล้วตีโคตรไวนะครับหนึ่งวิโห damage หกพัน กว่านะครับ โอ้ใช้เงินแปดร้อย เอฟ เค Star Pass ได้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันว่าตัวละครนี้นั้นจะแจ๋วไหมนะฮะอ่าเป็นตัวละครตีแอร์ด้วยนะครับผมโอ้โห meta air แล้วนี่นะเดี๋ยวรอติดตามดูครับในรีวิวนะคลิปรีวิวต่อมาจะมีอะไรอีกอืมซุยเออผมขอดูซุยดิซุยที่ผมเพิ่งได้มาเป็นไงวะอ่าเป็น burn นะครับโอเคเป็นธาตุพืช damage ประมาณนี้เดี๋ยวทำเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่ามันจะเก่งไหมนะครับคือก่อนอันนี้มันเป็น skin เนาะเออมันเป็น skin หลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วนะต่อมาก็คือตัวของเอ่อเกี่ยวกับ Infinite แล้วนะครับ Infinite เนี่ยครับตอนนี้ถูกเปลี่ยนนะครับจาก Map Element นะครับผมจาก Elemental Infinite Map นะครับกลายเป็น Food Map นั่นหมายความว่าใครที่รักนะครับผมในการเล่น Infinite ของ Food Map นะฮะตอนนี้ก็ถูกเอากลับมาแล้วนะครับผม Element เหรอ อืมนี่เขาบอก Elemental ใช่ไหม Elemental ทำไมมันยังเป็นรูปอันนี้อยู่วะ Random เป็น Food นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูอันนี้ดิ เป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกัน ปุ๊บไม่ใช่ Food Map นะ Elemental อันนี้ อืม โอเค แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนจาก Elemental เป็น Food Map นะฮะนี่ผมไม่รู้ว่ามันมันเชงยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้ครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคือมีตัวละครจาก Banner Z ด้วยนะครับเออลืมให้ดู Banner Z ตอนนี้น่าจะต้องช่วงประมาณสักบ่ายสองนะครับถึงจะถึงจะสามารถสุ่มได้นะตอนนี้คือยังน่าจะยังไม่มีนะเดี๋ยวเราไปพาไปดูกันแล้วกันนะครับ นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ในโลกที่สองอ่าใช่จริงๆด้วยเดี๋ยวผมต้องรอมันเอ้ยทาฟังก้ามาโอเคเดี๋ยวผมขอ สุ่มเลยแล้วกันนะครับ มาได้มาหนึ่งตัว สุ่มไปเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะ D Doctor Doom ใช้ทั้งหมดอีกตัวหนึ่งนี่มาโอเคไปเลย อีกตัวหนึ่งปั๊มป้ามยังไม่ได้ ปั๊มป้ามยังไม่ได้ ได้หรือยัง ยังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวพอแล้วโอเคได้แล้วนะครับครบแล้วแล้วก็สามารถ อีโว ได้แล้วนะครับนี่ อีโว ได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมค่อย อีโว นะตัวละครนี้มันใช้เงิน สองหมื่น เลยน่าจะเก่งมากนะครับ ไม่รู้ใส่ออฟได้หรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะ หมดแล้วนะครับผมก็มีนิดหน่อยก็คือตัวของ Armor Mob อะครับหรือว่าตัวไอตัวมอนที่มันเป็น Armor นะครับถูก remove จาก Gauntlet Mode แล้วก็ Solo Infinite แล้วนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe ก็ด้วยนะครับคนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็โค้ดนะครับอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผมโค้ดนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบ สตาร์ดัส ใส่ปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมินิอัปเดตเดี๋ยวจะมีอัปเดตอีกนะครับเป็นอัปเดตถัดไปก็ต้องรอติดตามดูว่าเป็นอัปเดตอะไรนะครับผมในวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม